สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขอเผยแผ่ธรรมดีงาม เรื่อง สังโยชน์สิบ จากหนังสือนิพพานธรรมของบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ลูกพุทธบุตรประเสริฐศิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทองค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ ทีมจุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้กุมกฎแห่งกรรม กราบครูบาอาจารย์ กราบพี่วันชิตาวันชานนท์ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน กราบสาธุ สาธุ สาธุ หัวข้อธรรม สังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบ คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ไว้กับทุกข์ ร้อยรัดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ผูกติด อยู่กับทุกข์ ทำให้ไม่สามารถหลุดออกมาได้มีสิบประการ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความคิดหรือความเห็น ความเข้าใจ หรือความเชื่อในเรื่อง ของกายว่าเป็นของตน ไม่รู้ไม่เข้าใจกายสังขารอย่างแท้จริง ว่าต้องเข้าสู่กฎพระไตรลักษณ์ สอง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยไม่แน่ใจในพระรัตนตรัย สาม ศีลัพพตปามาส รักษาศีล แบบลูกๆคำๆ ไม่รักษาศีลอย่างจริงจัง สี่ กามราคะ มีจิตมั่วสุม หมกมุ่นใคร่อยู่ในกามารมณ์ พอใจในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศ ห้า ปฏิฆะ มีอารมณ์โกรธ พยาบาท จองร้างจองผลาญ หก รูปราคะ ติดใจในรูปธรรม คือสิ่งที่มีรูป ติดใจในรูปฌานสี่ ฌานที่มีรูปธรรมเป็นอารมณ์ เจ็ด อรูปราคะ ติดใจในอรูปธรรม ติดใจในอารมณ์แห่งอรูปฌานสี่ ฌานที่มีอรูปธรรมเป็นอารมณ์ แปด มานะ มีอารมณ์ถือตัวถือตน ถือชั้นวรรณะ เกินความพอดี เราดีกว่าเขา เราเลวกว่าเขา เราเสมอเขา เก้า อุทธัจจะ มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน จิตส่ายใจวอกแวก ครุ่นคิดในอกุศล สิบ อวิชชา ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ คือ หนึ่ง หนึ่ง ความไม่รู้ในทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้รู้ และให้ดับสนิท หมายถึงอุปทานทุกข์ หรืออุปทานขันธ์ห้า และมีสติรู้เท่าทันอุปทานขันธ์ทุกข์ที่เกิดขึ้น เหล่านั้น ที่ล้วนเกิดขึ้นมาจากเหล่าทุกข์อริยสัจ และทุกขเวทนาที่เป็นสภาวะธรรม ธรรมชาติหนึ่งของชีวิต ที่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว และต้องปฏิบัติอย่างไร จึงไม่เป็นเวทนา ปาทานขันธ์ อันเป็นอุปทานทุกข์ ที่แสนเร่าร้อนเผาลน คงเป็นเพียงทุกข์ธรรมชาติและทุกข์นี้ มีกิจญาณ หรือ กิจอันควรกระทำที่ประกอบปัญญายิ่ง คือเป็นสิ่งที่ควรรู้ สอง ความไม่รู้ ในสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์มาจากตัณหาสาม กามตัณหา อยากในกาม หรือในทางโลก ภวตัณหา ความอยาก วิภวตัณหา ความไม่อยาก อยากดับสูญ อันจักเป็นเหตุปัจจัย ให้เกิดอุปทานขันธ์ห้า อันเป็นอุปทานทุกข์ สมุทัย มีกิจญาณ หรือ กิจอันควรกระทำ ที่ประกอบปัญญา คือเป็นสิ่งที่ควรละ สาม ความไม่รู้ในนิโรธ เป็นเช่นใดไม่เคยสัมผัส หรือไม่เข้าใจสภาวะ นิโรธอันว่างจากกิเลสตัณหาอุปาทาน อันล้วนเป็นเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องสัมพันธ์ อันยังให้เกิดอุปทานทุกข์ ทำให้ไม่ทราบว่าดับทุกข์ได้แล้ว จะเป็นสุขสงบหรือดับร้อนเยี่ยงใด คุ้มค่าให้ปฏิบัติไหม มีจริงหรือเปล่า หรือเข้าใจผิดไป จับสภาวะ ผลอันสงบเย็นของสมาธิหรือฌานเป็นสภาวะนิโรธ ทำให้จริงๆแล้ว ยังคงมีความสงสัยอยู่ลึกๆในจิต ก็คือวิจิกิจฉา นิโรธมีกิจญาณ หรือกิจอันควรกระทำที่ประกอบปัญญา คือเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง สี่ ความไม่รู้ในมรรค การปฏิบัติ ในการดับทุกข์ ควรปฏิบัติอย่างไร ศึกษาแล้วยังไม่เข้าใจ ปฏิบัติไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนวิธีใด ของใครถูกแน่ มรรคมีกิจญาณ หรือ กิจอันควรกระทำที่ประกอบปัญญา คือเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ ห้า ความไม่รู้ในความไม่รู้อดีต การไม่รู้ระลึกชาติหรือภพที่เคยเกิด เคยเป็นในภพชาติต่างๆและในปัจจุบันชาติหมายถึง การย้อนระลึกขันธ์ห้า หรือ อุปทานขันธ์ห้า ที่เคยเกิดเคยเป็น กล่าวคือไม่รู้ไม่เข้าใจในขันธ์ห้า ที่เคยเกิดเกิดดับดับ อันก่อให้เกิดอุปทานทุกข์ นั้นเกิดแต่เหตุปัจจัย และเหตุปัจจัยอะไร เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติเครื่องรู้เครื่องระลึก อันก่อให้เกิดปัญญาญาณ และนิพพนิพพิทาญาณ อันยังให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในการดับทุกข์ คือโยนิโสมนสิการ ปฏิจจสมุปบาท เรื่องภพเรื่องชาติจบแล้ว ลองย้อนมาพิจารณาอีกครั้ง หก ความไม่รู้ใน ความไม่รู้อนาคต การไม่รู้อนาคต การไม่รู้อนาคตคือไม่รู้ไม่เข้าใจในการอุบัติ ก็คือเกิด การจุติ ดับ ของขันธ์ห้า ว่าล้วนเกิดแต่เหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้น และเป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้นเช่น กรรมคือตามการกระทำที่มีเจตนาทั้งสิ้น และอนาคตนั้นก็จะเป็นไปตามเหตุปัจจัยอันคือ กรรมการกระทำนั่นเอง ดังนั้น ความทุกข์ในภายหน้าหรือชาติหน้า ก็ล้วนเกิดดับอันเกิดแต่กรรม การกระทำ อันจักยังให้เกิด อุปาทานขันธ์ห้าเช่นเดิม หรือเกิดความทุกข์ขึ้นเฉกเช่นเดียวกับอดีต ดังนั้นเพราะความไม่รู้ จึงประมาท จึงไม่ได้แก้ไขเยี่ยงไร เพื่อให้ทุกข์ จะเกิดขึ้นมาได้อีก กล่าวคือ การรู้อนาคต เพราะรู้การเป็นไปตามเหตุปัจจัยนั่นเอง คือเมื่อเหตุเป็นเช่นนี้ ผลเยี่ยงนี้ จึงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อันเกิดขึ้นจากความเข้าใจในสภาวะธรรมอย่างถ่องแท้ เจ็ด ความไม่รู้ในทั้ง อดีตและอนาคต จึงไม่เกิดการยอมรับและเข้าใจในเหตุปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้อง จึงไม่มีทั้งเครื่องระลึก เครื่องเตือนสติจากการระลึกอดีต และเกิดความประมาท ขาดการป้องกัน จากการไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคต แปด ความไม่รู้ใน ปฏิจมุปฏิจสมุปบาท ไม่ทราบไม่รู้ กระทำการเกิดขึ้นของทุกข์ และกระบวนการดับไปของทุกข์ จึงไม่รู้จัก อาสวะกิเลส ตลอดจนตัณหาและอุปาทาน ที่แอบซ่อนนอนอยู่เนื่องอยู่ในจิต ก็ขอจบโอวาทธรรมจากหนังสือนิพพานธรรม บ้านนิพพานพระพุทธเจ้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ ให้ถึงทุกคนทุกท่าน ที่รับชมและรับฟังคลิปนี้ ให้ได้เจริญทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอให้คำว่าไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่สำเร็จ จงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ